ก็ขอได้โปรด ฟังโทษที่ละเมิดวินัย เพราะว่าตามธรรมดาที่การประพฤติปฏิบัติพระวินัยหรือพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา มักจะได้รับการอบรมจากครูบาอาจารย์ที่มีอาการเต็มไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ สั่งสอนกันให้ประพฤติชั่วอยู่เสมอ โดยที่แนะนำกันว่าอาบัติเล็กน้อยเช่นอาบัตินิสกีปาจิตตีก็ดี อาบัติปาจิตตีก็ดีทุกกฎทุกกฎทุพภาสิตก็ดี เป็นอาบัติเล็กน้อยมาต้องเขาแล้วก็แสดงอาบัติได้ หมายความถึงหมดโทษ แต่ความจริงการแสดงอาบัตินี้ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ายังต้องมีอาบัติสำหรับแสดงก็แสดงว่ายังมีความชั่วอยู่มาก สำหรับคนชั่วลองไปถามชาวบ้านเขาดูทีหรือ ว่าเขาอยากจะให้ข้าวให้น้ำกินไหม การบูชาเนี่ยเขาบูชาความดีกัน เขาไม่ได้บูชาความชั่ว ที่เขาเห็นว่าเรานุ่งผ้าเหลือง โกนหัว ถือหม้อคอรุ่นบิณฑบาตเขาคิดว่าเราดีเขาจึงได้ให้กิน ตอนนี้ถ้าเราประพฤติชั่วจะเป็นยังไงก็ขอนำเรื่องราวที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสไว้ ในพระธรรมบทขุททกนิกาย ความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเสด็จประทับยับยั้งอยู่ที่เมืองสาวัตถี องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงปรารภเรื่องของกปิรมัจฉา ขอโทษสุวรรณมัจฉา คือปลาทองให้เป็นเหตุ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ถึงได้นำวัตถุนิทานนี้มาคือเรื่องราวที่ปรากฏมาแล้วเฉพาะพระองค์ ท่านกล่าวว่าในการแห่งศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกัสสป ยังทรงพระชนอยู่ สมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมครู แต่ว่าองค์สมเด็จพระบรมครูเจ้าดับขันธนิพพานไปแล้ว ก็มีมานพสองคนพี่น้อง นี่หมายความว่าพระพุทธกัสสป เป็นศาสนาของท่าน แต่ว่าท่านนิพพานไปแล้ว มีมานพสองคนพี่น้อง ออกบวชในพระพุทธศาสนา ประกาศตนว่าเป็นพระ เวลาที่ออกบวชจริงๆออกบวชด้วยศรัทธา มีความเลื่อมใสจริงๆอยากจะเป็นพระกับเขาอยากจะประพฤติดีอยากจะประพฤติชอบ ก็เหมือนกับพระของเราเวลานี้เนี่ยเวลาบวชก็อยากจะประพฤติดีอยากจะประพฤติชอบ แต่ถ้าว่าบางทีบวชเข้ามาแล้วไม่ได้มองดูตัวเองเป็นสำคัญ เข้าใจว่าความประพฤติชั่วเป็นการประพฤติดี ยังตินั่นยังตินี่ยังติโน่น คนมักตินี่เป็นคนเลวไม่ใช่คนดี การจะติของอื่นจงอย่าติถ้าจะติก็ติตนเอง ตามพระบาลีที่ว่าอัตนาโจทยตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตนเองไว้เสมอ อารมณ์ที่ต้องการติก็เพราะใจเราเลวเราจึงต้องการติ ความเรื่องนี้มีอยู่ว่าในบรรดามานพที่ออกบวชสองพี่น้องเป็นพระนี้ สำหรับท่านผู้เป็นพี่มีนามว่าท่านโสธนะภิกขุ ส่วนท่านผู้น้องมีนามว่า กปิละภิกขุ เนี่ยพระกบินนั่นเอง เมื่อภิกษุทั้งสองออกบวชแล้วไม่นานนัก ท่านมารดาของท่านมีนามว่า นางสาธนี แล้วก็น้องสาวของท่านซึ่งมีนามว่า นางสาวตาปนา ก็พากันออกบวชเป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนา เวลาที่จะออกบวชก็ออกบวชด้วยศรัทธาเลื่อมใสจริงๆเหมือนกัน นี่เป็นอารมณ์แรกเขาบอกที่เขาออกบวชเขาบวชด้วยศรัทธา นี่ขณะที่บวชเข้ามาแล้วบรรดาภิกษุสองพี่น้อง ทั้งสองท่าน การบวชแล้วก็อุตส่าห์ปฏิบัติทำวัดปฏิบัติแก่พระอุปัชฌายะ และครูบาอาจารย์ตามธรรมเนียมของภิกษุเป็นอย่างดียิ่ง คือว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกอย่าง วันหนึ่งหลังจากที่ได้ทำวัดปฏิบัติแล้ว ก็ได้กราบเรียนกับพระอุปัชฌายะขึ้นว่า ท่านขอรับ ธุระในพระศาสนานี้มีอะไรเป็นที่สำคัญบ้างขอรับ ท่านอุปัชฌาย์ได้รับฟัง ก็จึงได้ถามว่านี่คุณยังไม่รู้หรือ เมื่อคุณยังไม่รู้ผมก็จะบอกให้ฟัง เป็นถ้อยคำของพระอาจารย์กล่าวพระอุปัชฌาย์กล่าวขึ้น แล้วท่านก็สั่งสอนต่อไปว่าธุระสำคัญในพระพุทธศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้มีอยู่สองอย่าง คือคันธธุระหนึ่ง ได้แก่การเล่าเรียนพระพุทธพจน์บทพระบาลีคือพระธรรมวินัย ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสั่งสอนไว้ในหนึ่ง หรือว่า ทุกกนิกายอย่างหนึ่งคำว่าทุกกนิกายนี่หมายความว่าทำงานทุกอย่าง ที่เป็นงานส่วนกลางระหว่างของสงฆ์ต้องทำอย่างนี้ชื่อว่าเป็นคันธธุระเป็นกิจที่พระจำจะต้องทำ แล้วก็ประการที่สองวิปัสสนาธุระ ได้แก่การพิจารณาสังขารคือขันธ์ห้า ได้แก่พิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นปัจจัยของความทุกข์ และก็รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา อย่ายึดถือมัน อย่ายึดถือร่างกายของเราด้วยอย่ายึดถือร่างกายของคนอื่นด้วยอย่ายึดถือสิ่งหนึ่งสิ่งใดทุกอย่างในโลกนี้ด้วยวางภาระใส่หมดจัดว่าเป็นสังขารุเปกขาญาณ ทำจิตให้สงบมุ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์ ทั้งนี้ก็เพื่อความหลุดพ้นจากกองกิเลสอันนี้เป็นประการหนึ่งจัดเป็นวิปัสสนาธุระ ท่านยังกล่าวต่อไปว่าธุระทั้งสองประการนี้มีความสำคัญมาก เป็นหน้าที่โดยตรงของบรรดาภิกษุสมณเณรที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาจะต้องปฏิบัติอย่างยิ่ง เมื่อท่านทั้งสองได้รับฟังคำของท่านอุปัชฌาย์แล้ว สำหรับท่านผู้เป็นพี่ ก็คิดว่าคือท่านโสธนภิกขุ จึงได้มีความคิดในใจว่าเรานี่อายุมากแล้ว ควรที่จะบำเพ็ญวิปัสสนาธุระดีกว่า และก็อุตส่าห์ปฏิบัติพระอุปัชฌายะครูบาอาจารย์จนครบ5 พรรษา ความจริง5 พรรษานี่เขาเรียกว่านิสัยมุตตกะพ้นจากการที่รับคำสั่งสอนได้แล้วอยู่เป็นอิสระได้ แต่ถ้าว่าเมื่อบวชครบ5 พรรษาแล้วยังไม่ประพฤติดีไม่ประพฤติชอบก็ยังต้องอยู่ในโอวาทอยู่เขาเรียกว่าเลี้ยงไม่โต บวชถึง5 พรรษาถ้ามีความรู้ไม่ครบมีความประพฤติไม่ดีอย่างนี้ก็เลยคนเลี้ยงไม่โตตายแล้วลงอเวจีมหานรกกันแน่นอน เพราะว่าพระนี่ลงอเวจีมหานรกเป็นของไม่ยาก พอที่ท่านกล่าวว่าเมื่อครบ5 พรรษาแล้วพอที่จะไปอยู่แต่รูปเดียวได้หมายความศึกษาปริยัติปฏิบัติครบถ้วน อยู่ครบ5 พรรษาแล้วต้องศึกษาดีด้วยนะ ไม่ใช่แค่อยู่ ปัดกวาดนวดฟันวาทาครูบาอาจารย์อย่างนี้ไม่คิดยังใช้ไม่ได้ ต้องครบถ้วนทั้งพระธรรมวินัย ทั้งปริยัติทั้งปฏิบัติต้องมีความรู้ครบถ้วน เมื่อท่านมีความรู้ครบถ้วนพอที่จะเลี้ยงตัวรอด ครบ5 พรรษา จึงได้ เรียน เข้าไปเรียนพระกรรมฐานในสำนักของพระอุปัชฌายะ ขอให้อุปัชฌายะสั่งสอนวิธีปฏิบัติสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนาให้ครบถ้วน ถึงขึ้นอรขั้นอรหัตผลอย่างในสำนักของเรานี่ ในสำนักของเรานี่ไม่ต้องถึง5 พรรษาแล้วเพียงแค่อาทิตย์เดียวหรือว่า2 อาทิตย์ก็เรียนกันจบถึง อรหัตผลแล้ว แต่ว่าน่ากลัวจะเรียนมากไปนะ เรียนมากไปพระบางองค์รู้สึกว่าไม่มีความรู้สึกตัว มีความเข้าใจว่าตัวดีแล้วเป็น แล้วมีมานะอยู่ ยังมีอะไรอะไรอยู่บางอย่าง แล้วก็ขอให้ท่านพิจารณาตัวกันเองนะ ถ้าท่านพิจารณาไม่ไหวสักวันหนึ่งข้างหน้าไม่เวลาสมควรผมจะเป็นผู้พิจารณาเอง แล้วก็ไม่มีการอุทธรณ์ฎีกาใดๆทั้งหมด อย่าเอาใครเข้ามาอ้างว่าลูกคนนั้นหลานคนนี้ทำประโยชน์อะไรไว้บ้างอันนี้ผมไม่คิดหรอก เรื่องความดีเป็นเรื่องของความดีเรื่องความชั่วเป็นเรื่องของความชั่ว พระพุทธเจ้าทรงมีพระพุทธบัญญัติ มีจริยาอยู่สองอย่างคือนิคหะปัคไคหะ ใครดีพระองค์ก็ทรงยกย่องสรรเสริญใครชั่วพระองค์ก็ทรงขับออกจากสถานที่ นี่วันนี้ถ้ามีเสียงอะไรก้องเข้ามาแล้วก็โปรดทราบว่าเขามีบทหน้ากันเขามีกรองยาวมีมโหรี เสียงจะเข้ามาในห้องบันทึกหรือเปล่าก็ไม่ทราบเป็นการกันไว้ เป็นนั้นว่าเมื่อท่านก็ไปหาพระอุปัชฌายะแล้วขอศึกษาจนครบ แล้วก็กราบลาท่านพระอุปัชฌายะเข้าไปสู่ป่า ความจริงคำว่าป่านี่ผมว่าไม่จำเป็นนัก อยู่ที่ไหนก็ตามถ้าจิตใจของบรรดาท่านนั้นหลายครบไปด้วยบารมี10 ประการ ระมัดระวังไว้ทุกลมให้ใจเข้าออก เรื่องความเป็นพระอริยะผมว่าประเดี๋ยวเดียวก็เจอ นี่ก็การเมื่อเข้าไปสู่อยู่ป่าก็พยายามบำเพ็ญวิปัสสนา ธุระอย่างอุกฤษ คำว่าอย่างอุกฤษก็คือไม่ละในอารมณ์ของท่านอารมณ์ท่านไม่ละ ทรงอารมณ์ภาวนาพิจารณาไว้ตลอดเวลาไม่ยอมให้นิวรณ์ห้ามประการเข้ามายุ่งกับจิต แล้วก็กล่าวโทษตำหนิติตัวเองอยู่เสมอมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูก จำให้ดีนะฟังแล้วก็จำ อย่าทำตาเป็นตากระทู้อย่าทำหูเป็นหูกระทะไอ้ตากระทู้น่ะมองอะไรไม่เห็น หูกระทะฟังอะไรไม่ได้ยินหูคนฟังได้ยินแล้วไม่สนใจ คนแบบนี้ควรจะอยู่ในอเวจีมหานรกเป็นที่อยู่แน่นอน เพราะว่าไม่มีสวรรค์ชั้นไหนเขาต้องการแล้วก็วัดนี้ก็ไม่ต้องการวัดอื่นก็ไม่ต้องการ ท่านเมื่อท่านเรียนอย่างอุกฤษแล้วก็ไม่ช้าไม่มีความอะไรในชีวิตแต่ร่างกายที่จำไม่ดีนะ ท่านไม่มีความอาลัยในชีวิตและร่างกายว่าชีวิตและร่างกายนี้มันไม่จีรังยั่งยืนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันจะตายเมื่อไรก็เชิญ เมื่อมันจะตายมันจะพังเมื่อไรนิพพานย่อมเป็นที่ไปของเรา พวกเราจำได้ไหม ฟังกันทุกวันนี้จำได้ไหมแล้วก็เคยคิดมาเปล่า อารมณ์จิตยังตำหนิเหตุภายนอกก็แสดงว่าอารมณ์จิตของเราเลวลืมติตน ถ้ารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมดาเสร็จแล้วความอะไรในชีวิตมันก็ไม่มี เราศึกษาพระธรรมวินัยกัน ปฏิบัติสมถวิปัสสนาธุระกันก็เพื่อความดับไม่มีเชื้อคือการตัดอะไรในชีวิตเท่านั้น อารมณ์ที่จะตัดอะไรในชีวิตได้ก็มีอารมณ์รักธรรมดาคือยอมรับนับถือกฎของธรรมดา อย่าไปสนใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆให้มากนัก ไอ้เรื่องที่จะทำให้ถูกใจเราทุกอย่างมันไม่มีถ้าใจเราเลว แต่ว่าถ้าใจเราดีสักอย่างเดียว ทุกอย่างในโลกมันไม่มีอะไรผิดใจเรา เพราะว่าเราทราบว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นอันว่าต่อมาท่านก็ได้บรรลุอรหัตผล คือบรรจบกิจทางพรหมจรรย์ท่านได้บรรลุอรหัตผลภายในไม่ช้า นี่เขาเรียนกันเดี๋ยวเดียว แล้วเขาก็ไปปฏิบัติกัน แล้วก็เป็นอรหัตผลภายในไม่ช้าเราเรียนกันมากี่วัน พระเรวัตท่านปฏิบัติเท่าไหร่ ท่านนางบาตาจาพระนางบาตาจาราเถรีนี่ท่านปฏิบัติเท่าไหร่ท่านมีทุกข์ขนาดไหน ท่านยังมีกำลังใจสามารถทำตนให้เป็นพระอรหันต์ได้ และพวกเราที่เข้ามาอยู่ในสำนักนี้รับฟังกันแล้วเท่าไหร่ มีความรู้ขนาดไหนดีบ้างแล้วหรือยัง อัตนาโจทยตานังเตือนตนได้ตนเองไว้เสมอๆนะ อย่าต้องให้ผมใช้ปากเตือนอีก ถ้าผมต้องเตือนใครท่านผู้นั้นเพิ่งทราบว่าท่านเลวเกินไปสำหรับที่จะอยู่เป็นคน เพราะว่าคำสั่งก็ดีคำสอนก็ดีมีแล้วทุกวัน เมื่อท่านเป็นอรหันต์ได้เป็นพระอริยบุคคลในสูงสุดในพุทธศาสนา ท่านกล่าวว่า มี ทุกคนบูชาเคารพสรรเสริญท่านมากแต่ว่าท่านไม่ได้ติดในการบูชาผมก็ว่าควรแก่การสรรเสริญอย่างยิ่ง พระองค์นี้ผมไม่รู้จักตัวก็ยังกราบท่านอยู่เสมอเป็นปกติ เพราะว่าในฐานะที่เป็นพระอริยสงฆ์นี่อยู่ที่ไหนผมไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวว่าเอาใจของผมมาจับที่ท่านนึกถึงท่านไหว้เมื่อไรก็ถึงท่านไอ้ที่ไหว้ไม่ได้ไหว้ขันธ์ห้า คือไหว้ความดีไหว้ปฏิปทาที่ท่านปฏิบัติ ก็รู้สึกว่าการปฏิบัติอุกฤษแบบนี้ก็คงจะมารอยเดียวกัน แต่ทั้งนี้ผมไม่ได้พยากรณ์ตัวเพราะว่าผมเป็นพระอรหันต์ เป็นแต่เพียงว่าปฏิบัติคล้ายคลึงกันผมก็ชอบแบบนี้ คำว่าอุกฤษคือทรงสติยิ่ง ทรงสัมปชัญญะยิ่งใช้ปัญญายิ่งคุมศีลยิ่ง ระมัดระวังจริยาไม่มีจิตกังวลไม่เกลือกกลัวกติรฉานคาถา คือว่าไม่ยอมคุยกับใคร ไม่ยอมเข้าห้องใครผมบวชในพระพุทธศาสนามา40 ปีเศษ การเข้าห้องไปธุระเฉยๆคือไปนั่งคุยนอกจากว่าธุระสำคัญแล้วไม่เคยเข้าห้องใครเลย ฉะนั้นการไม่ที่ให้ท่านไม่เข้าห้องคนอื่นผมถือว่าเป็นเรื่องปกติ นี้คุยกันต่อไปสำหรับพระน้องชายที่ชื่อว่ากปิลาภิกขุ เมื่อพระอุปัชฌายะอบรม บอกธุระสำเร็จการในพุทธศาสนาแล้ว เธอจึงคิดว่าตัวเรายังเป็นคนหนุ่ม นี่ความประมาทเกิดขึ้นแล้วคิดว่าคนหนุ่มมันไม่ตาย ควรที่จะเรียนคันถธุระคือเล่าเรียนพระพุทธวจนะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียก่อนดีกว่า เรื่องวิปัสสนาต่อไปเมื่อแก่แล้วจึงค่อยทำ ถ้าคิดถึงตอนนี้ก็คิดถึงเรื่องนางปตาจาราที่เธอลาดน้ำลงไป ครั้งหนึ่งหยุดครั้งที่สองเลยไปนิดหยุดครั้งที่สามเลยไปนิดหยุด เธอพิจารณาน้ำเพียงเท่านี้ได้บรรลุอรหัตผล สำหรับท่านกบิละนี่มีความประมาทมาก คิดว่าเราหนุ่มยังไกลต่อความตาย รอแก่เสียก่อนจึงค่อยเรียนวิปัสสนาธุระ เมื่อคิดดังนี้แล้วจึงได้เรียนคันถธุระ หมายถึงว่าศึกษาพระธรรมวินัย จนจบพระไตรปิฎก ในไม่ช้าก็มีชื่อเสียงปรากฏเรื่องลือ ว่าพระองค์นี้จบพระไตรปิฎกอย่างสมัยนี้ที่ก็เรียนจบเรียน9ประโยคบ้าง เป็นปริญญาอะไร MA MZ อะไรพวกนี้นะ พวก MM เนี่ย Z กันไปหมดหมายความเวลานี้มีกันหลาย M ไอ้คำว่า Z นี่ผมไม่ได้ตำหนิท่าน หมายความว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยมีกันเวลานี้มีพระจบปริญญาทางพระศาสนาเยอะผมก็โมทนา จบปริญญาประโยคก็เยอะผมก็โมทนา เพราะว่าท่านมีวิริยะอุตสาหะดี เพราะว่าการปฏิบัติในเขตพระพุทธศาสนานี้ถ้าเราขาดปริยัติปฏิบัติมันก็แย่ สำหรับของเรามีทั้งปริยัติปฏิบัติท่านได้ดีแล้วได้ยัง และในการต่อมา ก็มีภิกษุสมณเณรมาสมัครเป็นลูกศิษย์ลูกหามากมาย มีศิษย์มากลาภสักการะก็ย่อมเกิดขึ้นมากเป็นของธรรมดา นี่ทำท่าจะเป็นสัญชัยปริพาชกแล้ว ฟังให้ดีต่อไปนะ เมื่อท่านจะว่าจะกล่าวสิ่งใด ก็ไม่มีใครเขาคัดค้านถือว่าท่านเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎก คำว่าทรงพระไตรปิฎกคือจำพระไตรปิฎกได้เขาเรียกว่าเสือกระดาษ เพราะถือว่าเป็นผู้มีความรู้นี่ก็ไม่มีใครเขาคัดค้าน ภายในไม่ช้าท่านกบิลภิกขุ ก็ถูกโลกธรรมเข้าครอบงำ ทำให้กลายเป็นคนผู้เมาในความรู้โลกธรรมมีอะไรบ้างไหมรู้ไหม คือหนึ่งลาภเกิดขึ้นมาก ติดใจในลาภ สองยศถาบรรดาศักดิ์ เขายกย่องให้เป็นผู้ใหญ่ติดในความเป็นใหญ่ สามคำสรรเสริญเยินยอเกิดขึ้นติดในคำสรรเสริญคิดว่าตนเป็นผู้เลิศ แล้วก็สี่ความสุขเนื่องจากการสรรเสริญเยินยอลาภสักการะการยกย่องเกิดขึ้นนี่เป็นโลกธรรมในส่วนที่ได้มาเป็นปัจจัยให้ลืมตัว แล้วท่านก็เลยเมา เพราะใจมันชอบเมาอยู่แล้วเมาในความรู้หนักยิ่งขึ้น โดยท่านมีความสำคัญตนว่าเป็นอติบัณฑิต คือบัณฑิตชั้นยอด นี่ว่าใครเนาะที่จะมีความรู้ใครจะวิเศษกว่าฉันนี่มีไหมในโลกนี้ไม่มีอีกแล้วฉันคนเดียวเท่านั้น ที่เป็นผู้มีความรู้ชั้นยอดมีความรู้เลิศ เวลาที่จะพูดจะสั่งจะสอนบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือบุคคลทั้งคณะ ที่ตอนนี้นี่ลืมแล้วทีนะระบบเทวทัตเข้ามาแล้ว ก็ชักจะไม่คำนึงถึงบาลีหลักฐานสิ่งใดสิ่งหนึ่งทั้งหมด เรื่องคำสอนพระพุทธเจ้าถือว่าไม่สำคัญของฉันนี่แน่ ตีความในพระธรรมวินัยเอาเอง ด้วยปัญญาที่เป็นปุถุชนคือเป็นคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส เรื่องพระธรรมวินัยเนี่ยท่านทั้งหลายต้องระวังนะครับ ถ้ากำลังจิตของเราเป็นปุถุชนนี่มันตีความหมายไม่ค่อยได้ถูก ถึงแม้ว่าจะมีความรู้ด้านปริยัติมาขั้นใดก็ตามนะมันยัดไม่เต็มหรอก เพราะปริยัติเป็นด้านของวัตถุ และข้อวัดปฏิบัติเป็นนามธรรมอันนี้ต้องมีความเข้าใจ หนังสือเล่มเดียวกันถ้าจิตเรายังหยาบอ่านแล้วมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง ถ้าจิตเราละเอียดอ่านแล้วมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งอันนี้ต้องสนใจให้ดี ท่านใช้ปัญญาที่เป็นปุถุชนของท่าน ท่านบอกว่าก็เป็นธรรมดา เพราะว่าพระพุทธพจน์บทพระบาลีคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ย่อมทรงไว้ซึ่งภาวะอัศจรรย์และลึกซึ้งหนักหนานี่ตามพระบาลีที่กล่าวอย่างนี้ ยากที่ปัญญาของชน ยากที่ปัญญาของชนธรรมดาหรือปุถุชนธรรมดา จะตีความเอาได้ด้วยสุตตมยปัญญาหมายความฟังมาแล้วใช้ปัญญาพิจารณาให้เข้าถึงมันยาก และจินตามยปัญญาหมายความเอามาคิดด้วยอารมณ์ที่เกลือกกลั้วไว้ด้วยกิเลสนี่เข้าใจยาก ใจถูกต้องไม่ได้ฉะนั้นเมื่อท่านกปิละภิกขุ ผู้ซึ่งแม้จะเล่าเรียนจบพระไตรปิฎกมาแล้วก็ตาม แต่ก็เป็นแต่เพียงว่ามีปัญญาแค่สุตตมยปัญญาคือปัญญาเกิดจากการฟังที่เราเรียกกันว่าสัญญา จินตามยปัญญาปัญญาเกิดจากการจำที่เรียกกันว่าที่เราเรียกกันว่าสัญญาเองปัญญาเกิดจากมันไม่ใช่เป็นปัญญานี่มันเป็นสัญญา ไม่ใช่ปัญญา เท่านั้น หาได้ขึ้นถึงขั้นภาวนามยปัญญาไม่นี่เรื่องภาวนาคือการใคร่ครวญพิจารณาเป็นเรื่องใหญ่ จำเป็นจริงๆที่จะต้องปฏิบัติให้ได้ อันเป็นปัญหาที่แท้จริงเด็ดขาดคือไม่สามารถจะเอาเข้าใจปัญหาที่แท้จริงเด็ดขาดได้ ก็ได้กล่าวเวลาสอนก็สอนตามชอบใจของตนตีความหมายเอง บางการก็ตีความในพระธรรมวินัยผิดพลาด เวลานี้แถมหลอกลวงด้วย ในการใดเมื่อท่านตีความหมายพระวินัยผิดพลาด ย่อมจะถูกพระภิกษุสงฆ์ผู้มีความฉลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยนั้นทักท้วง และท่านทั้งหลายสำหรับวันนี้ดูเวลาก็หมดแล้วนี่ครับนะครับ แล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้ฟังต่อกันใหม่จะได้ทราบว่าโทษแห่งการละเมิดพระวินัยที่ว่าแสดงอาบัติตกนะ ผมได้บอกแล้วแสดงแล้วมันตกนรกจงอย่าแสดงกันต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่ทุกท่านที่ประพฤติดีประพฤติชอบตามระบอบพระธรรมวินัยสวัสดี